ค่ะ ก็วันนี้มาพบกับฝนเนาะในหัวข้อของ 10 อาหารนะคะ ที่เราดูกันว่า เอ้ย มัน healthy อ่ะ มันต้องดีสิ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแคลอรี่แต่ละอย่างเนี่ยไม่เบาไม่น้อยเลยนะคะ ก็ใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนกันนะคะ ฝาก กดติดตามเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ก็ Facebook กับ IG นะคะ ฝนก็เป็นคนนึงนะที่ เคย นี่มีรูปร่างแบบนี้เลย ทางซ้ายมือเลยค่ะ ก็มาเจอโปรแกรมนี้เนาะทำให้ตอนนี้เป็นทางขวามือไปเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในวิธีเดียวกันนะคะ ได้หุ่นดีๆแน่นอนเนาะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเนาะอาหาร ชนิดแรกเลยนะคะ ที่เหมือนที่ MC Base บอกเลยนะคะ สลัดค่ะ ยอดฮิตมากๆเลยที่ก่อนที่เราจะมาเข้าคอร์สกันเนาะเรากินสลัดกันทุกเย็นเลย ฝนก็เป็นคนหนึ่งเนาะชอบมากเลยกับซิตเลอร์ ชอบอ่ะชอบเป็นร้านสลัดที่เราเข้าบ่อยมากเลย คราวนี้นะคะ แล้วเรากินสลัด แล้วมันอะไรล่ะที่มันทำให้เราไม่ผอมเรามาดูกันก่อนนะคะ เริ่มกันที่ตัวผักก่อนเลย ตัวผักอะค่ะ ถ้าเรากิน ผักใบ ผักใบไม่มีปัญหาเลยเนาะโค้ชของเราก็มักจะบอกใช่ไหมว่า ผักใบพี่กินได้แนะนำผักใบแคลอรี่น้อยใช่เลยค่ะถ้าผักใบเนี่ยแนะนำเลยแต่ส่วนใหญ่ก่อนหน้านั้นที่เรากินอะไรกันคะ มันเนาะมันบดอย่างเงี้ยฟักทองแครอทบรอกโคลีอันเนี้ยค่ะที่อยู่ในสลัดเนาะประเภทผักที่เป็นผักหัวอย่างเงี้ยค่ะเขาจะสะสมแป้ง พอเขาสะสมแป้งอะค่ะเราอุตส่าห์ลดข้าวไม่กินข้าวมื้อเย็นแต่มากินผัก กลายเป็นได้รับทั้งแป้งทั้งน้ำตาลเนาะ ในผลไม้ในผักหัวค่ะเขาจะให้แป้งเยอะเลยทำให้หนึ่งเลยนะคะเราอ้วนจาก ผักที่เป็นประเภทหัวและหนึ่งเรื่องต่อมาเรามาดูค่ะใน น้ำสลัดเนาะ น้ำสลัดนะคะมีเยอะเลยหลากหลายมากเวลาเดินเข้าไปในซิตเลอร์โหเพียบเลยฝนเป็นคนนึงนะที่ชอบมากๆเลยกับการราดน้ำแบบ โปะลงไปเยอะๆอ่ะแล้วก็ชอบกินแบบหลายๆอย่างด้วยเพราะเรารู้สึกว่าไปทั้งทีฉันต้องลองกินให้คุ้มอ่ะกินให้หมดเลยฝนก็ตักผักมาค่ะแล้วก็ราดเลยอันที่ฝนชอบเนาะก็จะเป็นเนี่ย Thousand Island กับซีซ่าสลัด เราก็ กินเลยค่ะ1ช้อนโต๊ะ มีใครกินสลัดแค่1ช้อนโต๊ะบ้างคะน้ำสลัด ไม่มีเนาะฝนว่าของฝนอะใส่เข้าไปเลยหลายๆอย่างฝนรวมกันหมดนี่เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เราได้จากสลัดเพิ่มเติมเข้าไปอะค่ะคือแคลอรี่จากน้ำสลัดนี่เองเนาะเนี่ยค่ะ1ช้อนโต๊ะถ้าเป็น Thousand Island เนาะ80เลย80กิโลแคลค่ะไม่ใส่ช้อนเดียวด้วยอยากลองอันอื่นมาใส่สลัดครีมดูครีมนี่1ช้อน100กิโลแคลอรี่เลยค่ะเป็นไงคะ2ช้อนรวมกัน180แล้ว ยังไม่รวมผักแคลอรี่ที่เราได้จากผักและเมนูอื่นๆที่เรากินอีกนะคะทำให้นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมเรากินสลัดแล้วเราก็ยังไม่ผอมสักทีเนาะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าให้แนะนำเนาะการกินสลัดเลือกผักใบ เลือกผักใบส่วนน้ำสลัดนะคะ สักนิดหน่อยก็พอให้พอเราได้รสชาติเนาะก็จะทำให้เราลดแคลอรี่ลงแล้วก็กลับไปกินได้แบบผอมแน่นอนรอบนี้นะคะ ต่อมาเมนูที่2ฮอตไม่แพ้กันเลยค่ะนักเรียนหลายๆคนเลย ส่งส้มตำมาเลยส่งยำมาเลยชอบมากแล้วก็เป็นไงคะเพิ่มความนัวด้วยการใส่ปลาร้า แล้วเนี่ยค่ะแซ่บมากเลยเนาะ ใครยังไม่ดื่มเชคนี่ต้องรีบชงเลยเนาะน่ากินจริงๆค่ะก็นี่นะคะ มีทั้ง ปลาร้าเนาะแล้วก็การปรุงรสส้มตำอ่ะฝนเคยยืนดูเวลาเขาทำเนาะมาดูส่วนประกอบกันค่ะนี่เลยน้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บเสร็จใส่น้ำปลาอีกประมาณ1ตวัก เห็นเขาใส่เลยนะจริงๆแล้วก็ น้ำตาลปี๊บเราก็ได้ส่วนของน้ำตาลไปแล้วใช่ไหมน้ำปลาปลาร้าพวกนี้ค่ะก็จะมีโซเดียม ซึ่งส่วนใหญ่เลยเนาะนักเรียนส่วนใหญ่ที่ชอบกินอาหารประเภทแบบนี้ค่ะเขาจะลงที่ขา เซลลูไลท์เยอะๆใครเป็นบ้างนะคะลองเช็คตัวเองเลยว่าเราชอบกินอาหารประเภทนี้จริงไหม คราวนี้ มีอะไรอีกคะถั่ว กุ้งแห้งพวกนี้นะคะนี่ถั่วมี2ถั่วด้วยนะถั่วฝักยาวถั่วลิสงถั่วเนี่ยก็มีไขมันเพราะฉะนั้นเราได้แคลอรี่จากพวกนี้ค่ะ เยอะมากๆเลยเนาะเป็นเหตุผลเลยทำให้ที่กินส้มตำยังไงก็ไม่ผอมสักทีนะคะ ต่อมายำใครชอบกินยำมาม่าบ้าง เมื่อก่อนชอบมากเลยช่วงหวยออกเนาะต้องกินและยำมาม่า ก็จะบอกว่าเส้นมาม่าค่ะบางคนอ่ะอาจจะ ไม่รู้มาก่อนเลยเนาะว่าการที่เราลวกอะค่ะก็เทรนเนอร์บอกนี่ว่าให้กินอาหารต้มต้มลวกลวกมาม่ามันก็ลวกทำไมกินไม่ได้ เส้นของมาม่าค่ะ กรรมวิธีที่มันจะมาเป็นเส้นให้เราลวกอ่ะก่อนหน้านั้นนะคะเขาทอดมาแล้ว ทอดมาเนาะทำให้เป็นไงคะตอนเราเอา มาม่าไปลวกเนี่ยโอ้น้ำมันลอยขึ้นมาเลยมันมาจากไหนใช่ไหมเนี่ยค่ะมันเป็นเพราะเส้นมาม่าเขาทอดมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนาะหนึ่งเลยถ้าเรากินยำได้แคลอรี่จาก ไขมันจากเส้นมาม่าและหนึ่ง มาดูส่วนประกอบอีกเป็นไงคะน้ำตาลปี๊บปลาร้า น้ำปลาอีกเนาะปลาร้าไม่พอเอาน้ำปลาด้วยเนี่ยค่ะโซเดียมเต็มๆเลยเนาะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราอะค่ะตัวบวมจากโซเดียมด้วยไหนจะเซลลูไลท์ผิวเปลือกส้มก็ตามมาอีกนะคะก็ สำหรับเมนูนี้เนาะส้มตำยำอะค่ะในคอร์สถ้าให้แนะนำเนาะเราก็พยายามเลือกกินแบบเส้นๆมะละกอ โดยเราไม่ซดน้ำนะคะส่วนยำอะเราก็เลือกกินเฉพาะเนื้อกุ้ง ได้เลยแบบนี้ค่ะก็จะทำให้เราอะ ลดโซเดียมลงแล้วก็ กินเมนูนี้ได้โดยที่สบายใจเลยนะคะ ต่อมาเมนูที่3ค่ะถั่ว มีใครเป็นบ้างถั่วกระป๋อง20 บาท ถั่วกระป๋อง20 บาทหน้าที่ทำงานเนี่ยมีถั่วลิสงต้มนะคะชอบมากเลย เรามาดูกันค่ะในถั่วมีอะไรนี่เนาะมีถั่วหลายแบบเลย ค่ะในถั่วค่ะจะมีไขมันเนาะถึงแม้ว่าถั่วจะเป็นไขมันดีอะค่ะแต่ว่าถ้าเราได้รับไขมันที่มากเกินไปในแต่ละวันอะก็เป็นไงคะทำให้เราก็อ้วนได้เหมือนกันใช่ไหมคะ เรามาดูกันนะคะถั่วมีใครชอบถั่วประเภทไหนกันบ้างอันนี้ฝนเอามาให้ดูเนาะว่าปริมาณ100กิโลแคลอรี่อะค่ะ เราทานถั่วได้กี่เม็ด มาดูอันแรกเลยเม็ดมะม่วงหิมพานต์10 เม็ดเท่านั้นนะคะทุกคนจะได้รับ100กิโลแคลอรี่แล้วมีใครกินทีละ10เม็ดไหมคะ ซื้อมาส่วนใหญ่ถุงละครึ่งโลเนาะ กินเพลินดู Netflix ไปอ้าวเหลือครึ่งถุงแล้วอย่างเงี้ยค่ะลองคิดดูนะว่าเราอ่ะ10เม็ด100แคลแล้วเรากินไปครึ่งถุงอะค่ะมันกี่ร้อยแคล เยอะมากนะ ในแคลอรี่ในถั่วเนี้ยค่ะในเม็ดมะม่วงเนาะ ต่อมาอัลมอนด์ค่ะ อัลมอนด์เนาะ14เม็ดได้เยอะขึ้นมาหน่อยได้14เม็ดเนาะ100กิโลแคล ต่อมาถั่วลิสงที่ฝนชอบกินนี่แหละไอ้กระป๋องหนึ่ง20 บาทอ่ะมีต้องไม่รู้กี่ร้อยเม็ดเนาะกินทีเดียวหมดเลยเพราะฉะนั้นเป็นไงคะแคลอรี่ที่ได้รับเกิน100แน่ๆอ่ะ แล้วยังไม่รวมกับอาหารอื่นๆที่เรากินในแต่ละวันเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรากินพวกถั่วพวกนี้ สิ่งที่จะได้เลยก็คือไขมัน ถึงแม้ว่าจะเป็นไขมันที่ดีนะแต่ว่าถ้าเราอยู่ในช่วงที่เราอยากควบคุมน้ำหนักอะค่ะเราก็ควรจะเลี่ยงไปก่อนเนาะเพราะว่าการที่เราจะ ลดน้ำหนักอะเราควรจะดึงไขมันเก่าออกก่อน แต่ถ้าเรายังกินของเหล่านี้อยู่อะค่ะมันก็เป็นการเพิ่มไขมันใหม่เข้าไป คราวนี้ร่างกายเวลามันจะดึงอะค่ะมันก็ดึงของใหม่ออกก่อนเพราะฉะนั้นของเก่าที่เราสะสมไว้อะมันก็ไม่ออกสักทีเนาะเพราะฉะนั้นอาหาร พวกนี้เนาะถั่ว เดี๋ยวเลี่ยงไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกินกันเนาะตอนที่ระบบเผาผลาญเราดีแล้วนะคะ ต่อมา อันนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะฝนเห็นหลายๆคนเลยนักเรียนก่อนเข้าคอร์สอะค่ะอะโวคาโด อะโวคาโดอะค่ะเขามีประโยชน์นะมีประโยชน์มากๆเลยที่ช่วยให้เราแบบสุขภาพดีแต่ว่า ดูไขมันดีเขาค่ะเขามีไขมันดีอะ ถึง14กรัมเลย14กรัมแล้วก็แคลอรี่ของเขาอะค่ะในปริมาณ100กรัมอะ เขาให้แคลอรี่ถึง160กิโลแคลเลย ทำให้ ถ้าเราลดน้ำหนักนะคะแล้วเรากินอะโวคาโดเข้าไปอ่ะนี่เลยเหมือนถั่วเลยค่ะ ไขมันแน่นอน ได้ทั้งไขมันได้ทั้งแคลอรี่ที่เกินเนาะ ก็ ในคอร์สแนะนำเลี่ยงก่อนนะคะเลี่ยงก่อนเนาะอะโวคาโดเดี๋ยวค่อยกินกัน ต่อมา กล้วยค่ะกล้วยนี่ก็ฮิตเหมือนกันนะเมื่อก่อนตอนเช้าเลยอะค่ะ เรามักจะกินกล้วยกันไหมใครเป็นบ้างลดน้ำหนักด้วยการแบบ ฉันกินกล้วย กล้วยหอมอยู่ท้อง เรามาดูกันค่ะนี่ กล้วยกับแคลอรี่ที่ไม่กล้วยตามชื่อเลยนะคะก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม ใครชอบกล้วยแบบไหนกันบ้างนะคะส่วนตัวฝนนะฝนชอบกล้วยหอมเพราะรู้สึกว่า มันกินแล้วมันอิ่มมันอยู่ท้อง มาดูเลยแคลอรี่105กิโลแคลอรี่เลยค่ะแล้วตอนเช้าอ่ะเราไม่กินหนึ่งนะเราแบบอยากอยู่ท้องนานๆอ่ะเรากินเบิ้ลไป2เลย ทำให้สิ่งที่เราได้รับอะค่ะได้ทั้งแคลอรี่แล้วก็น้ำตาล เนี่ยค่ะทุกคนดูนะน้ำตาลของกล้วยหอมอะ 2.8 ช้อนชา ใน1วันนะคะเราอะควรทานน้ำตาลอะประมาณ6ช้อนเนาะหรือว่า24กรัม ถ้าเนี่ยค่ะถ้าเรากินกล้วยหอมไปแล้ว2ลูกเนาะ ก็ได้ไปแล้วเป็นไงคะ5กว่ารวมๆกันก็เยอะแล้วอ่ะแล้วกินได้ไม่เกิน6อย่างเงี้ยค่ะเกินแน่นอนเนาะในวันนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะผลไม้เหล่านี้เนาะ เขามีประโยชน์ก็จริงแต่เขาจะแฝงไปด้วยน้ำตาลเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในช่วงลดน้ำหนัก ก็เลี่ยงก่อนจะดีกว่ามากๆเลยนะคะ ต่อมาน้ำผึ้งเมื่อกี้เนาะที่ฝนบอกอะโวคาโดอ่ะบางคนอะค่ะอะโวคาโดอย่างเดียวไม่อร่อยขอราดน้ำผึ้งด้วย น้ำผึ้งจากธรรมชาติก็จริงค่ะแต่น้ำผึ้งอ่ะเขาก็มีส่วนประกอบหลักที่เป็นกลูโคสกับฟรุกโตสเหมือนกันซึ่งก็เป็นน้ำตาลนี่แหละเนาะแต่ว่าเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่พอเราทานเข้าไปอะค่ะน้ำตาลประเภทนี้ร่างกายสามารถดูดซึมแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยมันก็เลย เหมาะสมกับคนที่เป็นนักกีฬากินแล้วต้องเอาไปใช้เลยนักกีฬาเหมาะสมนะคะแต่อย่างพวกเราอ่ะกินเสร็จนั่งทำงานอย่างนี้เนาะ แล้วดูแคลอรี่เขานะคะถ้า1ช้อนชา22 1ช้อนชาโอเคนะยังพอรับได้เนาะแต่นี่ถ้าเรา ราดลงไปในอะโวคาโดด้วยอะค่ะเมื่อกี้อะโวคาโดก็100กว่าแคลแล้วเนาะเจอน้ำผึ้งเข้าไปอีกสัก2ช้อนเป็นไงคะ ได้เกินเข้าไปอีกเนาะแล้วยังไม่รวมอาหารอื่นๆมื้ออื่นๆอีกเพราะฉะนั้นเกินแน่นอนค่ะถึงแม้ว่ามันจะ healthy เนาะทุกคนก็ ทานแต่น้อยนะคะถ้าจะทานเนาะทานแต่น้อยแล้วก็ ถ้าในช่วงลดน้ำหนักเนี่ยแนะนำว่าเลี่ยงก่อนดีกว่าเราจะได้ไม่เป็นการนำไขมันน้ำตาลเข้าไปในร่างกายเรานะคะ ต่อมากราโนล่าผลไม้อบแห้ง อันนี้คืออาหารที่ฝนชอบเลยนะ ชอบมากเลยกราโนล่าคืออะไรนะคะมาดูกันกราโนล่าค่ะก็คือเป็นอาหารของฝั่งตะวันตกเนาะฝั่งประเทศตะวันตกเขาจะเอาธัญพืชต่างๆอะค่ะมารวมกันหมดเลยมีอะไรบ้าง ก็จะมีข้าวโอ๊ตข้าวพองเนาะแล้วก็จะมีพวก ธัญพืชที่เป็นแบบเมล็ดถั่ว จะมีถั่วด้วยแล้วก็บางที่อะค่ะเพื่อให้อร่อยเนาะก็จะมีผลไม้อบแห้งตามฤดูกาลใส่ลงไปด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบกล้วยอบลูกเกดอย่างเงี้ยค่ะก็จะใส่ลงไปเท่านี้ไม่พอค่ะทุกคน เพื่อให้อร่อยเข้าไปอีกใส่น้ำผึ้งด้วย น้ำผึ้งหรือว่าไซรัปอะค่ะเขาก็จะใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้ากันทำให้มันมีรสชาติที่อร่อยขึ้นมาเนาะถ้าเรากินธัญพืชอย่างเดียวอะมันไม่อร่อยแน่นอนเขาก็จะคลุกเคล้าพวกนี้เข้าไปด้วยทำให้แคลอรี่ที่ได้รับอะค่ะ จากธัญพืชอะก็เยอะอยู่แล้วเนาะถั่วเมื่อกี้ที่ฝนบอกเจอน้ำผึ้งเข้าไปอีกค่ะทำให้กราโนล่าจะมี แคลอรี่อะที่สูงมากๆก็คือ แค่100กรัมอะค่ะแต่เขาให้พลังงานถึง400กิโลแคลอรี่เลย เพราะฉะนั้นเนาะกราโนล่า ให้ แคลอรี่ที่เยอะมาก ซึ่งเนี้ยค่ะบางคนอะ ผสมนม ผสมโยเกิร์ตเข้าไปอีก มันก็จะได้พลังงานแบบโหเยอะเลยอะค่ะทั้งนมทั้งโยเกิร์ตแล้วก็ทั้งตัวกราโนล่าเองที่มีพลังงานสูงอยู่แล้วด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ ทานแบบปริมาณที่แบบพอเหมาะซึ่งกราโนล่าค่ะมันก็จะมีแบบ ที่มีน้ำตาลน้อยก็ให้เราเลือกกินแบบที่เป็นน้ำตาลน้อยก็ได้แล้วก็ เลือกที่แบบใส่ผลไม้อบแห้งน้อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ ไม่ได้รับพลังงานที่สูงเกินไปเนาะอันนี้ก็ฝนก็เอาข้อมูลมาจากกระทรวงสาธารณสุขเลยนะเขาก็ยืนยันมาแล้วนะคะว่ากราโนล่าเนี่ยไม่ได้ช่วยในการลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเนาะเดี๋ยวจบคอร์สกันไปนะคะใครที่อยากกินเนาะก็นิดๆหน่อยๆพอเนาะเรารู้แล้ววันนี้ว่าแคลอรี่มันสูงจริงๆนะคะ ต่อมา น้ำอัดลมแล้วก็เครื่องดื่มศูนย์แคล นี่เลยเรามาดูกันบางคนบอกว่างั้นกินน้ำอัดลมศูนย์แคลแล้วกันไม่รู้สึกผิดเยอะเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนติดหวานแต่ขอกินแบบศูนย์แคลก็ได้ อันนี้ค่ะจะบอกว่ายิ่งกินยิ่งอ้วนเลยนะศูนย์แคลเนี่ยตัวร้ายเลย มันร้ายยังไงนะคะก็คือ เวลาที่เรากินเข้าไปอะค่ะมันศูนย์แคลอรี่จริงๆนะมันศูนย์แคลเราไม่ได้รับพลังงานเลย เราได้รับความหวานเข้าไปเนาะเป็นแบบน้ำตาลเทียมพอเรากินเข้าไปอะค่ะสมองเนี่ย ได้รับความหวานสมอง happy โอ้ยฉัน happy ฉันได้ความหวาน แต่พอเราลงมาดูที่ระบบย่อยอาหารของเราค่ะลำไส้ กระเพาะอาหารงอแงเลยนะเพราะมันไม่ได้แคลอรี่ คราวนี้ค่ะมันจะตีกันเลยระหว่างสมองกับระบบย่อยพอมันตีกันเนาะคนนึงบอกว่าฉัน happy คนนึงบอกว่าฉันไม่ได้พลังงานฉันหิวฉันไม่ไหว มันก็เลยไปสั่งสมองให้เราอะค่ะทานจุกจิกเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รู้สึกอยากทานโหยหาของหวานเพิ่มขึ้นอีก ทำให้เราอะค่ะพอเรายิ่งกินเครื่องดื่มศูนย์แคลเนาะเราก็รู้สึกว่าเราอยากกินอีกเราอยากกินของหวานเพิ่มอีกเราอยากกินอาหารอื่นๆอีกอันเนี้ยค่ะทำให้เราอะโหยหาอาหารแล้วก็ทำให้เราอ้วนไม่รู้ตัวเลยเนาะเป็นการที่สร้างนิสัยกินจุกจิกเลยอะถ้าเรากินพวกนี้นะคะก็ถ้าให้แนะนำเนาะศูนย์แคลจริงๆเลย และดีกับร่างกายอะค่ะคือน้ำเปล่า ในช่วงที่เราลดน้ำหนักอะค่ะน้ำเปล่าดีสุดๆแล้วศูนย์แคลจริงๆแล้วก็สมองกับ ระบบย่อยไม่ทะเลาะกันด้วยเนาะถ้าเรากินน้ำเปล่านะคะก็แนะนำเลยค่ะน้ำเปล่าวันละ3ลิตรเนาะหรือว่า4 5 6ได้หมดเลยตามที่เทรนเนอร์แนะนำเลยนะคะมาเปลี่ยนมาเป็นน้ำเปล่ากันดีกว่าเนาะ ต่อมาค่ะโยเกิร์ต อันนี้ก็เมนูฮิตมากๆเลยนะหลายๆคนบอกว่า พี่ไม่กินข้าวเย็นก็ได้พี่ขอโยเกิร์ต โยเกิร์ตเดี๋ยวพี่เลือกรสธรรมชาติเลยพี่เอาศูนย์ fat ด้วยก็ได้พี่ไม่อ้วนแน่นอนโอเคค่ะเรามาดูกันมีอะไรในโยเกิร์ต ในโยเกิร์ตนี้เลยทุกคนเห็นไหมน้ำตาล เนี่ยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นรสธรรมชาตินะน้ำตาล14กรัมนะคะเมื่อกี้ที่ฝนบอกเนาะว่าเรากินได้24กรัมต่อวัน กินโยเกิร์ตสัก1ถ้วยกินกล้วยสักลูกนึงเป็นไงคะ จบแล้วนะคะวันนั้นน้ำตาลเกินยังไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรเลยอันนี้ค่ะคือน้ำตาลที่แฝงมากับอาหารเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังเรื่องนี้กันด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือนมเลย นี่เรามาดูกันค่ะ นมเนาะนี่ตัวนี้เลย 0% เลยไม่มีไขมันนะกินเลยกินอย่างสบายใจไม่ผอม ฝนอะเป็นคนที่กินนมตอนเย็นเหมือนกันออกกำลังกายเสร็จกินนมเลือก 0% ด้วย กลายเป็นโอ้โหไม่ได้ดูเลยฉลากด้านหลังนะคะที่เขาเขียนเอาไว้น้ำตาลอีก11กรัมค่ะ แล้วยิ่งถ้าใครกินนมเปรี้ยวเนาะนี่เลย9กรัม เนี่ยค่ะทุกแบบเลยเนาะมักจะมีน้ำตาลแฝงอยู่ทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะก็เลยเป็นเหตุผลเนาะว่าทำไมเราอ่ะกินอาหารก็ดู healthy แล้วนะข้าวก็งดแล้วนะแต่ดันมาพลาดตรงเนี้ยค่ะ มาพลาดตรงที่ว่ามันมีน้ำตาลแฝงใช่ไหม มีน้ำตาลแฝงบ้างแหละมีไขมันบ้างแหละถึงแม้จะเป็นไขมันดีเนาะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนเนาะเดี๋ยวจบโปรแกรมกันไปอะค่ะเอาความรู้ตรงนี้เนาะไปใช้ในการเลือกกินเลือกทานได้เลยนะคะสลัดก็กินได้เราก็แค่ลดน้ำสลัดแค่นั้นเองง่ายๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะ10 เมนูนี้ฝนก็หวังว่าทุกคนนะคะจะนำความรู้นี้ไปใช้เลือกทานกันได้เนาะทำให้เราอะผอมยั่งยืนเลยก็ถ้ามีคำถามอะไรนะคะพิมพ์มาถามได้เลยหรือว่าสอบถามจากเทรนเนอร์ที่ดูแลทุกคนได้เลยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่รอบหน้าเนาะเดี๋ยวจะมีความรู้ดีๆอะไรมาฝากเดี๋ยว ขอให้ MC โปรโมทต่อไปได้เลยนะคะคืนเวลาให้ MC เลยค่ะสวัสดีค่ะ